คณะกรรมการยุโรปสั่งปรับ Apple 70,000 ล้านบาท ข้อหาผูกขาดทางการค้าใน App Store โอ้โห คุณผู้ชม น่าจะจำกันได้ คุณผู้ชมบางท่านเคยดูแบร์ไต่ไลฟ์สดเนาะนะเราเคยพูดกันเรื่องข้อขัดแย้งนะฮะในเรื่องของแอปพลิเคชันสตรีมมิ่งฟังเพลงนะครับอย่าง Spotify กับ Apple นะครับที่มีปัญหากันอยู่นะครับวันนี้เนี่ยสิ่งที่ขัดแย้งนั้นออกมาถูกตัดสินโดยคณะกรรมการยุโรปแล้วนะครับหรือว่า European Commission นะฮะ ตอนนี้นะครับ ปัญหาเอาผมเล่าปัญหาให้ฟังก่อนคือ Apple เนี่ยปกติ ถ้ามีใครมาเก็บค่าบริการในแอป ผ่าน App Store ของเขาเขาจะบวกค่าบริการของเขาเข้าไป 30% ใช่ไหมครับ ทีนี้แอปอื่นๆเนี่ยไอ้ที่มี in-app purchase เนี่ยมันไม่มีช่องทางในการซื้อ ใน in-app purchase แบบนั้นในช่องทางอื่น เราก็ไม่เคยรู้หรอกว่าการที่ Apple บวกเข้าไป 30% เนี่ยมันผูกขาดหรือมันเอาเปรียบเรามากน้อยแค่ไหน แต่พวกเพลงสตรีมมิ่งเนี่ยอย่าง Spotify Tidal Joox หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ พอมันมีบริการสมัครสมาชิกแล้วจ่ายค่าบริการ Subscription เนี่ยผ่านทางเว็บไซต์ด้วย มันเลยทำให้เราเห็นความแตกต่าง สมัยก่อนเนี่ยผมจ่าย Tidal นะฮะผมก็เฮ้ยสั่งผ่านเราลงบน iPhone เนาะเราก็ลง iPhone เสร็จแล้วเราก็สมัครปุ๊บเราก็จ่ายผ่าน App Store เลย เราก็ไม่รู้เราก็จ่ายไป479 บาทต่อเดือน แต่พอตอนหลังมานะฮะผมไปเจอบนเว็บไซต์ Tidal เฮ้ย เราสามารถสมัครผ่าน Tidal ได้นี่หว่าเหลือ380 บาท มันถูกลงมาเป็นร้อยเลย นะฮะผมก็แบบโอ้งั้นไปสมัคร Tidal ดิแล้วก็มาล็อกอิน ในนี้เราจะไปจ่ายผ่านเราจะไปโดน Apple บวกประมาณ 30% ทำไมให้มันแพงขึ้นให้มันเปลืองค่าใช้จ่ายกว่าเดิม เราถึงได้รู้ว่าโอ้Apple เขามี policy แบบนี้นะเขาสามารถบวกเข้าไป 30% แสดงว่าไอ้ที่เราจ่ายอยู่ในแอปต่างๆไม่ว่าจะเกมอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันโดนหักหัวคิว 30% ก่อนจะถึงผู้ผลิตแอปหรือเจ้าของบริการนั้น นะครับทีนี้ Spotify มันไม่ยอมไง Spotify เนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้ Apple จะมาบวกแบบนี้ไม่ได้ มันเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคเกินไปแล้วมันจะส่งผลถึง Spotify ด้วย Spotify บอกว่าถ้ามันแพงขนาดนี้คนอาจจะเลือกที่จะไม่ใช้บริการ Spotify ก็ได้ Spotify ก็เลยแข็งขืน มีช่องทางให้คือเวลามีคนจะสมัครเนี่ยนะฮะในแอปเขาเนี่ยแทนที่กดปุ๊บมันจะถูกเก็บเงินผ่านทาง Apple ID หรือ Apple Account ของเรา เพื่อที่จะจ่ายเงินแล้วไปบวก 30% ในนั้นเลย Spotify ยกเลิกวิธีนั้นครับ กดสมัครสมาชิกหรือกด Subscribe ปุ๊บ เด้งออกเบราว์เซอร์เข้าหน้าเว็บให้เราไปรูดบัตรในเว็บ หรือไปใส่บัตรเครดิตในเว็บ ซึ่งถูกกว่า 30% ทันที พอทำแบบนี้ปุ๊บ ผิด policy ของ Apple Apple ก็โวยเลย เฮ้ย Spotify คุณมาอยู่ใน App Store เรา คุณมาอยู่ในแพลตฟอร์มเรา แล้วคุณไม่ทำตามกฎกติกาเราอย่างนี้ คุณทำผิดกฎหมาย Apple ฟ้อง Spotify ก่อนเลย Spotify ก็เลยสู้คดีโดยการฟ้องกลับ โดยไปใช้เวทีในยุโรปแทน เพราะว่าเวทียุโรปเนี่ยนะฮะเคยแบบล้มยักษ์มาเยอะแล้วอ่ะเอาง่ายๆ อย่าง Netscape อ่ะ Netscape ยังเคยชนะ Microsoft มาแล้วในเวทียุโรปนะครับ บิลเกตเคยถูกปรับ 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐมาแล้วจากผลของการที่เอาเบราว์เซอร์ Internet Explorer ไปผูกขาดอยู่ในนั้น ข้อหาผูกขาดทางฝั่งยุโรปนี่กฎหมายเรื่องการผูกขาดเขาเข้มข้นมากนะครับ มาศึกนี้ Spotify ก็ลงไปสู้ศึกกับ Apple ที่ฝั่งยุโรปด้วยเช่นกัน วันนี้ผลออกมาแล้วครับ คณะกรรมการ European Commission ออกคำสั่งปรับ Apple เป็นเงิน 1,800 ล้านยูโร คิดเป็นเงินไทย 70,000 ล้านบาท ในประเด็น Apple มีพฤติกรรมกีดกันการแข่งขันในตลาดแอปฟังเพลงสตรีมมิ่ง ซึ่งงานนี้ โอ้โห เขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยสู้กันมานานนะ Spotify เนี่ยเอาหลักฐานข้อมูลมาแฉในคณะกรรมการยุโรป บอกว่า Apple มีพฤติกรรมแบบนี้มาเป็น 10 ปีแล้ว มีผู้ใช้ iOS เยอะแยะจำนวนมากมายจ่ายค่าบริการแอปสตรีมมิ่งสูงเกินไปนะครับ ก็เลยต้องเอาค่าธรรมเนียมของ Apple เนี่ยมาเป็น base แล้วเปรียบเทียบออกมาเป็นค่าปรับ ซึ่งออกมาเป็นเงิน 1,800 ล้านยูโร โอ้โห งานนี้ Apple เจอก้อนใหญ่เลยนะครับ เจอค่าปรับก้อนใหญ่เลยสะเทือนเลยนะฮะ เพราะว่าเรื่องความผูกขาดเนี่ยนะฮะ ถ้าไปในสภายุโรป สภายุโรปเขาไม่ยอม เขาจริงจังกับเรื่องนี้มากๆ แล้ว Spotify เนี่ยฉลาดมากๆ สู้ที่ไหนไม่สู้ ไปสู้ที่ยุโรป ซึ่งโอกาสชนะสูงมากนะครับ งานนี้ Apple จะสะเทือนกับ 1,800 ล้านยูโรนี้หรือไม่ แล้วจะทำยังไงต่อไปใน step นี้ กฎกติกาทั้งหมดนี้จะส่งผลถึงแอปพลิเคชันและเกมอื่นๆ ใน iOS Store ทั้งหมดหรือไม่ 30%จะถูกปลดแอก หรือจะถูกรื้อ หรือจะถูกวางระบบ หรือจะเป็นอย่างนี้ต่อไป ต้องคอยดูหนังเรื่องนี้ดำเนินต่อไปครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของดราม่านี้เท่านั้น
ล้ำหน้าโชว์